แทนแทนแทน ทุกคนวันนี้ก็ได้ ได้คนขุดหน่อมาแล้ว บอกให้ญาติมาขุดให้ เดี๋ยวก็แบ่งกันกิน น่าจะพอได้จิ้มน้ำพริก เอาถุงมาก่อนนะ เอาอาตีมาด้วย กลัวยุงสอย ไหน นี่ไงหน้าตาคนขุดหน่อ ใช่ไหมลูก มาขุดหน่อหรือว่ามาอ่อยยุงฮะ ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังตัดฝั่งนู้นอยู่ ฝั่งที่มันติดกับรั้ว แล้วก็มันจะมี โอ้ย ค่อยๆเดิน เดี๋ยวพาลูกหกล้ม มันจะมีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เรามาดูวันนั้น วันนั้นก็บอกให้ญาติมาเอา แล้วเอาไปแล้วตรงนี้ อืมฝั่งนี้ไม่มีแล้วเขาขุดไปแล้ว โน่น ตรงนั้นหัวหนึ่ง ตัวนั้นจะยาวหน่อย เหลือแต่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ หัวใหญ่ไม่มีแล้วหมดแล้ว มีแต่หัวเล็ก หัวเล็กกำลังขึ้นเลย น่าจะรออีก รออีกสักเดือนหนึ่งป่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว กลัวยุงสอย กลัวยุงสอยอาตีน้อย อาตีน้อยเพิ่งตื่นอาบน้ำเสร็จ ก็ได้มาดูเขาครับ บายบายครับทุกคน วันนี้ได้หน่อจิ้มน้ำพริกแล้วครับบายบาย ใจเจน see you again.